ขณะนี้ น้ำในแม่น้ำเนี่ยอยู่ที่ระดับบวก 25.33 เมตรรทกเนาะ ก็สูงกว่า ถนนในเมืองเนี่ยประมาณสัก 30 เซนได้แล้วในช่วงนี้นะฮะ วันนี้เนี่ยตั้งแต่ 6 โมงเช้าเนี่ยถึง 7 โมงกว่าเนี่ยฝนตกลงมาอย่างหนักเลยนะครับทำให้ปริมาณน้ำเนี่ยที่อยู่ในเมืองเนี่ยขังรอการระบาย เพราะว่าเราบล็อกท่อระบายน้ำทั้งหมดและ 12 จุดที่ลงแม่น้ำเนี่ยเราบล็อกหมด น้ำไม่สามารถลงตรงได้เลย เราก็ต้องใช้เครื่องสูบ สูบออกนะฮะในส่วนนี้พอปริมาณน้ำฝนมากๆเนี่ยมันต้องรอเครื่องสูบถึงสูบน้ำออกได้หมดนะครับ ในส่วนนี้ คาดว่าอีกสักชั่วโมงกว่าๆเนี่ยน่าจะหมดนะตรงนี้เนี่ยเป็นบ่อ จุดที่เราบล็อกท่อไว้ แล้วพอบล็อกเสร็จเนี่ยมันขึ้นตามรอยตะเข็บรั่วของถนนนะใต้ถนนใต้พื้นถนน ก็เราก็เลยล้อมไว้แล้วให้น้ำปริมาณน้ำเนี่ยให้เท่ากับทางแม่น้ำไว้มันก็จะนิ่งไม่เป็นไรฮะเป็นรอยรั่วเล็กน้อยเท่านั้นเองในส่วนนี้ ผมคาดว่าน่าจะมีเพิ่มอีกประมาณ 10-20 เซนเนาะในส่วนนี้เพราะน้ำทางแม่น้ำปิงเนี่ยลดลงมามากเลยเมื่อคืนนี้ลดมา 20-30 เซนเลยแต่น้ำทางแม่น้ำน่านยังขึ้นอยู่นะฮะก็คงจะมารวมตัวกันอยู่ที่นครสวรรค์จะขึ้นอีกสัก 10-20 เซนถ้าตรงเนี้ยขึ้นปริมาณเท่านี้ ก็ไม่น่าเป็นห่วงแล้วแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะค่อยลดลงไปลดไปเรื่อยๆในส่วนนี้นะฮะ ช่วงนี้ต้องวัดเขาครับ ตอนเมื่อเช้าเนี่ยน้ำท่วมเยอะเลยเพราะว่า สูบออกไม่ทันนะแล้วก็ผมกำลังสั่งให้ไปตั้งเครื่องเพิ่มอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะสูบน้ำออกให้ ก็ต้องระวังนะช่วงนี้ยังมีฝนอยู่ถ้าฝนตกหนักๆแบบนี้เนี่ย ในส่วนที่อยู่ต่ำๆเนี่ยที่เคยท่วมเนี่ยต้องยกของสูงเข้าไว้หน่อยหนึ่งสัก 30-50 เซนอย่างเงี้ย มันก็จะปลอดภัยไม่ของจะได้ไม่เสียหายนะครับในส่วนนี้ก็ฝากระวังด้วยเพราะว่าเราบล็อกท่อไว้หมดแล้วเนี่ยฝนตกลงมามัน ต้องมีท่วมบ้างอะนะ